สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เด่นบนสามตัวเดินหลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักพันหลักสิบหลักหน่วยคูณสามนะคะ หลักพันนะคะแปดบวกนะคะ หลักสิบศูนย์บวกหลักหน่วยนะคะสี่คูณสามได้สิบสองนะคะ บวกตามด้วยสามคงที่แปดนะคะ บวกศูนย์บวกสองบวกสามนะคะ เป็นสิบสามเลขเด่นตัวแรกคือสามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะ เลขที่ออกนะคะห้าศูนย์สามนะคะ เข้าที่สามหลักหน่วยนะคะงวดถัดมานะคะสี่หลักพันบวกนะคะศูนย์หลักสิบบวกหลักหน่วยนะคะสามคูณสามได้เก้านะคะ บวกตามด้วยสามคงที่นะคะสี่บวกศูนย์บวกเก้านะคะ เป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะ เลขที่ออกสามสามหกนะคะงวดถัดมานะคะเจ็ดหลักพันบวกสามหลักสิบบวกหกคูณสามนะคะได้สิบแปดบวกตามด้วยสามคงที่นะคะเจ็ดบวกสามนะคะเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามนะคะเป็นยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะสองบวกหนึ่งได้สามนะคะ เลขที่ออกนะคะศูนย์สี่หนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่งหลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะเจ็ด หลักพัน บวกสี่หลักสิบนะคะแล้วก็ บวกหนึ่งคูณสามได้สาม บวกตามด้วยสามคงที่ เจ็ดบวกสี่นะคะเป็นสิบเอ็ด บวกสามนะคะเป็นสิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะคะเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้ แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เลขที่ออกนะคะ แปด หกเจ็ดนะคะ เข้าที่เจ็ด หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ ห้าหลักพัน บวกหกหลักสิบนะคะแล้วก็ บวก เจ็ดคูณสามนะคะได้ยี่สิบเอ็ด บวก สามคงที่นะคะ ห้าบวกหกนะคะเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะเลขที่ออกนะคะ หกศูนย์หก เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะเก้าหลักพัน บวกศูนย์หลักสิบนะคะ บวกหกคูณสามนะคะได้ สิบแปด บวกตามด้วยสามคงที่นะคะ เก้าบวกศูนย์บวกแปดนะคะเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็น ยี่สิบนะคะเลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เลขที่ออกนะคะ หก หกสองนะคะ เข้าที่สอง หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะแปดหลักพัน บวกหก หลักสิบนะคะแล้วก็บวกสองคูณสาม เป็นหก บวกตามด้วยสามคงที่นะคะ แปดบวกหกนะคะเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกนะคะเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามนะคะเป็นยี่สิบสามนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะเลขที่ออก หก หก ห้านะคะ เข้าที่ห้า นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ แปดนะคะ หลักพัน บวก หก หลักสิบนะคะ บวก ห้าคูณสามได้ สิบห้า บวกตามด้วยสามนะคะ คงที่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะ บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรกคือสองนะคะ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ แอดบวกผิดนะคะ งวดนี้เนาะ แก้ไขนะคะ บวกงวดนี้นะคะ ผิด ห้าบวกหกเนาะ เป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสอง บวกสามนะคะ เป็นสิบห้า แต่แอดบวกเป็นสิบสี่นะคะ งวดคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้ลงคลิปไปเนาะ ก็เลยเปลี่ยนสูตรนะคะ เป็นบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง ตอนแรกเป็นบวกสอง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะก็เดินมาทั้งหมดนะคะ เจ็ดงวดนะคะ งวดต่อไปถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่แปดนะคะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ เดินหลักหน่วยนะคะ ก็คือสอง สาม สี่นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ